The Crown Diadem และเทียร่าทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าเครื่องหัวที่สตรีจากราชวงศ์อังกฤษเขาสวมใส่กันเนี่ยมันต่างกันยังไงและใช้ทำหน้าที่อะไรบ้าง มาฟังคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่อย่างที่หนึ่งนั่นก็คือมงกุฎครับโดยมงกุฎเนี่ยจะถูกสวมใส่โดยกษัตริย์ราชินีนาถแล้วก็ราชินีพระมเหสีคู่สมรสของกษัตริย์เพียงเท่านั้นครับซึ่งมงกุฎของราชวงศ์อังกฤษหลักๆที่เราน่าจะเห็นผ่านตากันมาแล้วบ้างนะครับมันก็น่าจะเป็นมงกุฎราชาภิเษกเซนต์เอ็ดเวิร์ดและมงกุฎที่สองนั่นก็คือมงกุฎ Imperial State ที่เรามักจะเห็นในวันเปิดสมัยการประชุมรัฐสภาประจำปี อะไรทำนองนี้นะครับโดยลักษณะสำคัญของมงกุฎนะครับจะมีองค์ประกอบต่างๆ ดังต่อไปนี้เลย เริ่มกันที่ส่วนฐานของมงกุฎนะครับ มันจะถูกทำเป็นรูปวงกลมที่สามารถสวมครอบลงไปได้ทั้งศีรษะ จากนั้นนะครับตัวเรือนของมงกุฎเนี่ยจะถูกประดับประดาเอาไว้ด้วยเพชรนิลจินดา และลวดลายต่างๆที่สำคัญยกตัวอย่างเช่น กางเขนแพตตี้และดอกลิลลี่นะครับ ซึ่งองค์ประกอบต่อมาเหนือกางเขนแพตตี้ขึ้นไปนะครับทุกคนจะเห็นก้านที่เป็นส่วนโค้งขึ้นไปแบบนี้ตัดกันสี่ก้าน จากนั้นนะครับจุดกึ่งกลางของจุดตัดเนี่ยจะถูกประดับเอาไว้ด้วยลูกโลก และเหนือลูกโลกขึ้นไปนะครับจะถูกประดับเอาไว้ด้วยกางเขนอีกทีหนึ่งซึ่งองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยเราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า The Crown หรือว่ามงกุฎนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ศิราภรณ์ประเภทที่สองกันบ้างดีกว่าครับซึ่งศิราภรณ์ประเภทนี้เราเรียกมันว่า diadem ครับซึ่ง diadem เนี่ยเรามักจะเห็นควีนเอลิซาเบธที่สองสวมใส่กันจนชินตา แต่หลังจากที่ควีนเอลิซาเบธที่สองนะครับเสด็จสวรรคตไป ผู้ที่สวมใส่ diadem องค์ต่อมานั่นก็คือควีนคามิล่าอัครมเหสีของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามนั่นเองครับซึ่ง diadem องค์นี้ที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับมันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า State Diadem ครับโดยมันนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในพิธีการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่สี่ครับก่อนที่มันนะครับจะถูกส่งผ่านมือมาเรื่อยๆ จนถึงมือของควีนคามิล่านั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่อยากฝากเอาไว้เลยนั่นก็คือ การใช้งาน diadem และเทียร่านะครับมันค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนเลย เนื่องจากเทียร่านะครับมันจะถูกใส่โดยสตรีสูงศักดิ์เฉพาะในงานเลี้ยงกลางคืนเท่านั้น ส่วน diadem เนี่ยมันมีศักดิ์ไม่ต่างจากมงกุฎเลยละครับ และที่สำคัญนะครับมันจะถูกใส่ในงานสำคัญของรัฐทั้งกลางวันและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่มีสิทธิ์สวมใส่มันเนี่ยจะใช้ดุลยพินิจแบบใด และศิราภรณ์อย่างสุดท้ายของเราในคลิปนี้นั่นก็คือเทียร่านั่นเองครับ ซึ่งเทียร่าเนี่ยคือเครื่องประดับศีรษะของสตรีชั้นสูงของอังกฤษไล่ไปตั้งแต่ระดับพระราชวงศ์ไปจนถึงระดับขุนนางเลยล่ะครับ ซึ่งธรรมเนียมการใช้งานเทียร่าของราชวงศ์อังกฤษนะครับมันจะถูกหยิบมาใช้ในงานเลี้ยงกลางคืนเท่านั้น ส่วนตอนกลางวันนะครับสตรีชั้นสูงของอังกฤษเขาจะประดับหมวกเอาไว้บนศีรษะแทนนะครับซึ่งจุดสังเกตของเทียร่านะครับค่อนข้างมีความต่างจากมงกุฎและ diadem มากพอสมควรเลย เนื่องจากว่าส่วนฐานของเทียร่านะครับมันไม่ถึงกับเป็นวงกลม ไม่สามารถสวมครอบลงไปได้ทั้งศีรษะ ด้วยเหตุนี้นะครับการใช้งานเทียร่าเนี่ยมันจะเป็นการคาดผมเอาไว้ด้านหน้า เหมือนกับที่คาดผมยังไงอย่างนั้นนะครับ